เชิญคุณลุงปรีชาครับ
พี่น้องกองทัพประชาชนโค่นระบอบทักษิณที่อยู่ที่สวนลุมพินีกรุงเทพมหานครประเทศไทย แห่งนี้และที่อยู่ที่บ้านในประเทศไทยและต่างประเทศทั่วโลก ขณะนี้ สถานการณ์เชิงรุกของกองทัพประชาชน กำลังคืบหน้าไปอยู่เรื่อยๆ เราแสดง ทางกายภาพหรือตัวตนที่ออกมาจากบ้านมารวมตัวกันโค่นระบอบทักษิณอย่างเป็นตัวตน พวกเราทุกคนเป็นผู้กล้าหาญ เป็นผู้รักชาติ ที่ยอมเสียสละ ความสุขส่วนตนเสี่ยงทุกอย่างเพื่อชาติของเรา ผมถือว่า พวกท่านทั้งหลายที่เคยมาอยู่ที่นี่แล้วและกลับไป รอสัญญาณที่บ้านหรืออยู่ที่นี่และกำลังจะมานั้น เป็นผู้มีเกียรติเป็นผู้เสียสละเป็นกองทัพประชาชนที่แท้จริง ท่านแสดงความรักชาติด้วยการปฏิบัติแสดงตัวตนมารวมชุมกันอย่างแท้จริง สิ่งนี้ในทุกวิกฤตของโอกาสของชาติการแสดงตัวตนออกมาอย่างแท้จริงนั้นมีคุณค่าต่อชาติบ้านเมือง ผมยอมรับว่าผมรู้สึกว่าพวกท่านทั้งหลายมีเกียรติจริง พวกเราตัวผมและน้องๆที่ยืนข้างหลังเป็นผู้รับใช้ท่าน เพราะฉะนั้นระบบทักษิณไม่รอดเงื้อมือเราไม่ได้ เราทำจริง เราไม่พูด เราจะทำขอบคุณครับ
เรียนเชิญท่านผู้ว่าสนธิครับ
พี่น้องประชาชนที่เคารพทั้งหลาย วันนี้ผมมีเรื่องที่จะมาเรียนท่าน สั้นๆ คานธีได้พูดไว้ว่า เมื่อมีการชุมนุม แรกที่สุดผู้มีอำนาจ จะไม่ให้ความสนใจ จะไม่ใส่ใจ ขั้นที่สอง เขาจะพูดจาดูถูก เย้ยหยัน เช่น ม็อบตังทอน แล้วเมื่อถึงเวลา จะสู่ขั้นที่สาม เขาจะปราบปราม เขาจะรังแก แล้วเมื่อถึงวันนั้น คานธีบอกว่า เราจะชนะ ท่านจงจำไว้ครับขอบพระคุณมากครับ
ขอบคุณครับ